ผมก็กดประตูปุ๊บจะเพื่อจะเปิดรถ
อ่า
แต่ผมเนี่ยเวลารถจอดไปที่ไหนไกลๆเนี่ยผมจะต้องไปตรวจข้างซ้าย ไปตรวจข้างซ้ายอย่างนี้
อ่า
ไปดูล้อ
อ่า
แล้วก็จะมาขึ้นรถไอ้เชี่ยประตูเปิดปุ้งไอ้เชี่ยประตูเปิดแบบกว้างๆเลยอ่ะกว้างๆอย่างนี้เลย นี่งงไอ้เชี่ย เราลืมปิดรถเหรอคนอย่างเราเหรอว่าลืมปิดรถ
คิดว่าใครเปิดอะ
ก็ยังไม่ได้คิดตอนนั้น เอ๊ะกูลืมเปิดคิดแต่ว่าตัวเองลืมเหรอวะลืมเหรอด่าตัวเองขึ้นไปก็ดูกระเป๋าดูตังดูอะไรที่มันวางอยู่ ครบ ผมก็ ขึ้นไปปิดปิดพวกผมลุกสู้ไอ้เหี้ยเบิร์ดมึงแน่แน่มึงแน่แน่
หลังจากวันนั้นกี่วันที่เบิร์ดตายฮะ
วันแรกเลยมันไม่รู้ว่าตัวเองตายหรอกมันจะต้องมาส่งตามปกติเบิร์ดมันจะเป็นคนที่ไหว้ สวยแล้วแบบชื่นชมผมชอบพี่มากยืนบนลำแข้งตัวเองไอ้โน่นไอ้นี่มันพูดนะ มันชอบโอ้พี่สู้แม่งพี่ไม่ พี่ประจบประแจงไม่เป็นอะไรมันมันชอบพูดอย่างเงี้ย พอหลังจากนั้นวันที่สามผมไปอีก ผมก็ไป ไปหาไอ้แจ๋วแฟนมันไอ้แจ๋ว บอกเบิร์ดมันเล่นอ้ายคัก นู่นนี่นั่น กำลังคุยคุยเรื่องเนี่ยมันปึ๊ก เต็มหน้าเลยกินแบบไอ้กินไอ้เบิร์ดอะปึ๊ก โอ้โหแจ๋วไม่พูดละ ไอ้แจ๋วบอกบอกไม่ไปไหนอยู่แถวเนี้ยอยู่ใกล้ๆพี่นี่แหละไม่ไปไหนเพราะหนูไม่รู้สึกตลอด
อืม
ไอ้แจ๋ว แล้วเมื่อคืนงานพี่ส่วนแล้วไอ้บอลก็ไปใครก็ไปวะลูกลูกมันก็ไปเมียมันก็ไปเมียเบิร์ดก็ไปพวกเราก็อยู่กันครบ อยากร้องเพลงนี้เราและนาย คือไปลอยอังคารกันเขาเขาไปลอยอังคารกันมาผมไม่ได้ไป
อ่า
ทีนี้เขาก็ร้องร้องร้อง ไอ้ผมมานั่งอยู่ข้างหลังพอได้ยินเสียงเพลงผมก็เดินร้องมาเรื่อยๆเดินร้องมาข้างหลังพี่ตุ่นเมียพี่สุดแล้วพี่ตุ่นแกก็ถ่ายถ่ายถ่ายโทรศัพท์ถ่ายบรรยากาศโน่นนี่นั่นเนี่ย ไอ้เหี้ย แม่งเด้ง ไอ้เบิร์ดมันเด้งขึ้นมาในจอต่อหน้าต่อตาผมเลย
เป็นคลิปงานศพ
เป็นคลิปงานศพที่พวกเรากำลังเดิน อ้อมเมนอ่ะ
ตั้งทั้ง
แล้วก็ตัดไปอีกทีไอ้เบิร์ดกำลังพูดอะไรรู้ใส่เสื้อขาว ไม่รู้ใครทำหรือว่าอะไร
แต่ขนาดไลฟ์สดมันไม่น่าเกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นได้ยังไงกำลังไลฟ์สดนะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง ผมเคยบอก ไอ้เปิดประตูรถให้กูเนี่ยมันยังไม่ชัดไอ้เบิร์ด มึงลองอีกสักอันสิอ่ะ
<laughs> รอใหม่เดี๋ยวมาแน่
<laughs>